อีแต่งานบอกงานบอกการมั้งก็ลูก หนูเห็นเดี๋ยวจูงงัวอยู่ตัวนึงมันแย่ งัวตัวนี้เลยเจ๊ควิดเอาคนแก่ตายห้องเหรอ ผมไม่ได้กุมป้าป้าปะนี่ไอ้หนุ่ยแล้ว คนแก่ไปตื้อใจเลย คนแก่นี่ใต้ตาก็ว่องเวงก็เห็นไรก็ว่าไปตามหัน นะ ก็มานั่งกูว่ามารัง เฮ้ ที่จ้าไรคนแก่นะเด็ก คนแก่อู้ตาก็ว่องเวงเห็นไรก็ว่าไปตามหันนะ โอ้หลาตาเหยียดผม ถึงไงตัวนู้โอ้ กูว่าปาบน้ำอ่ามัน เที่ยวป้าโลกอยู่กันเนี่ยโลกปาบน้ำเนี่ยเนี่ย เนี่ยก็เรียกว่าว่าเนี่ย โลกปาบน้ำ นี่ว่าแบบนี้ คนแก่ปานเปรตว่าจะไล่คนแหละ จัดการไงตัวปักโตโกก็ดีวะมึงโยตาโน่กูโยตานี่เอาคนแก่นี้ทำโลกฟุตบอล จัด ก็จัดก้าวจูก่อนนะ มาจัดแต่พอดีลูกบอลกันนังกำตายุ่นยุ่น ใจเกือกเล็กมากันนะดักบอล แต่ไงตีหลูจักตัว เก็บเก็บไปปักโตโกก็ได้หน่อย จำตัวได้นักหน้ามึงอะ โลจักกูน้อยไปได้แล้ว กูจะไม่เด็กเต้าเต้ากูเป็นหนักมวยกูจะบอกไง บ้านกูเป็นบ้านกูอยู่ว่าเก็ตเคยได้ยินไหมหนักมวยว่าเก็ต กูนี่แหละ ได้ว่าปันนี้มัดนักนะกูจะบอกมัดแล้วไม่วางหาย อีลองเล่ตักมัดเด้อ อืมกูไม่ไม่ปล้ำมัน มวยยิงมัดนักก็กลานกู มัดนักจริงแต่คนแก่ ยิ้มอีแม่มันอ๋ออะไรอ่ะ นางเอกก็ได้กีดา เรายิ้มนี้จึงกะโกรธเวลาเก้าจะออกจากห้องน้ำหนุ่งป้าคนนู้นหนังยองยิ้มของลุย เราใจอ่อนแรงเลย เราใจเตะเล่ ยิ้มอีแม่ไม่เลยยิ้มนั่งยองเอาลาว ไอ้ตัวเหลี่ยมได้เลยเขานักหน้าไอ้ลำแต่ไอ้คนยิ่งด่า มันเป็นในราชเจ้า อย่าที่ผมอย่า เร่งเปลี่ยนปันซื้อไม่รู้อเมริการาชเจ้ามันด่าเจ้าต่างราช อเมริกามันก็รู้ไอ้ถึงมันรุ่มกัน ได้หน่อยพร้อมพร้อมพร้อมกันเหมือนเพลงชาติ เลยปัดลุยก็อุบาทเนี่ยแม่กานังใกล้ปลาอยู่ไอ้หน่วยว่านู้ตัวนู้เตกุดเก็ดปลาลังตองไปใจเตไม่เอามาตากแดดหลังยิบ มินว่ะ แม่กาปลาวิบเลยอ้อไปบอกแม่มึงตายตัดหัวเอาอีมาตากแดดดู ตัดหัวจักหัวเออ ตาซุ่มตาตักในลาดหน่วยยิ้มเจ้ย เอาปรี จำแต่คนยิ่งตาจักก็จะ นกเลย เรามานั่งไม่ได้กี่ตังหม้อนะเจ้าดิน กูตั้งนานเจ้า ไอ้ตั้งนานเราที่เรามานั่งก็ทุกได้สักทีกูไม่ได้อุ้มที่เลยอ่า เห็นว่าตั้งหม้อแล้วเรื่องเลยที่กูเตือนนักมือกว่า แค่นี้อย่างนี้ต้องจัด น้ำจะกินก็ไม่ยกมาให้เรากินไปบ่อบ่ อ่าแล้วก็น้ำยิกไปบ่อมายังเรา ไม่จะไปกินมา มาสักน้ำไม่เปลี่ยนเลย ก้อยซองตอนมากูตั้งไอ้ว่างก้อยไปโกงโกงแล่ตะ มาอยู่ว่างก้อย ไปหน่อยไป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 รถใจมาว่างก้อยไปไปไปกูเล่มตั้งเก่าจังเลย เฮ้ แต่ถึงนี่ตาเตือนไปหน่อย อ๋อมึงว่ากูนั่งหนองเดียว ไม่ใช่พัวตันตานั่นอ๋อ ตายแต่แล้ว เป็นไม้อยู่นี่กูวังนี้ เป็นไม้จ้าโอ้ ว่าเวใต้ปีแล้ว ไอ้หนูว่าคนเป็นไม้ มอไม้กว้าหน้าไม้เตยจ้า แต่ได้ไม่อื่นสักคน เรา แก่แล้วอะจ๊ะ แก่แล้วก็ตามภาษาแก่เนี่ยแล้ว เอาแต่พูดนุกละ เออ ดูคนนี่ถึงกันเอา เอาพูดทุกคน ที่ตายได้แล้ว อ่ะมึงแหละไม่รู้แรงไอ้ไรอ่ะ